สวัสดีครับ ต่อจากจุดใหญ่ที่1นะครับก็คือการที่เราไปทำให้ตัวเราเองเนี่ยเป็นคนที่มีคุณสมบัติของคนที่ลองจริง หรือเราแค่เห็นความสำคัญว่าเราจะต้องลองจริง จุดใหญ่ที่2ที่สำคัญมากๆก็คือ เมื่อเรามีเป้าหมายครับ คิดง่ายๆครับ เด็กคนนึงเรียนไปเรื่อยกับอีกคนนึง ตั้งใจว่าฉันจะตั้งใจเรียนเพื่อไปเป็นคุณหมอให้ได้ ต่างกันมากครับ คนที่มีเป้าหมายกับไม่มีเป้าหมาย แต่นี่นะครับที่ผมกำลังจะพูดนี้นะครับ คือนิสัยและคุณสมบัติที่เราไปพัฒนาให้ตนเองได้เพื่อนำไปสู่การพัฒนาเป้าหมายของเรา มีอยู่3ข้อนะครับ นิสัยและคุณสมบัติสำคัญเนี่ย ข้อที่1ครับ คนที่ไปพัฒนาการเลือกเองให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้พวกเราเข้าใจอยากจะยกตัวอย่างหนึ่งซึ่งมันมีพลังมากๆ มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับ เมื่อสมัยโบราณนานมาแล้ว เธอ ถูกผู้ชายล่อลวงไปล่วงเกินทางเพศ จากนั้นเนี่ยคุณพ่อก็บอกว่าโอ้เด็กอายุ17เสียตัวไปแล้วขายไม่ได้แล้ว ก็เลยขายเธอเข้าซ่องโสเภณี แต่แทนที่เธอจะแบบเป็นพวกที่แบบ ใจห่อเหี่ยว หรือไปติดโรคแล้วก็เสียชีวิตไป เธอกลับเลือกเองที่จะยอมรับของการเป็นโสเภณีนี้ เธอสามารถที่จะ ดูแลให้โอกาสกับโสเภณีได้อีกมากมาย ให้โอกาสให้ทุนการศึกษาคนที่จะไปเป็นคุณหมอไปเป็นอะไรได้เยอะเลยนะครับ ผมเองก็ไม่รู้หรอกว่าผมจะพูดประวัติของ สุภาพสตรีท่านนี้ได้เพียงพอไหมก็ไปดูเองนะครับ วัดคณิกาผล นะครับ คนที่ก่อตั้งวัดคณิกาผล ก่อตั้งมาได้ยังไงนะครับ ผมกำลังจะบอกว่า เวลาที่เราจะเรียนหนังสือบางคนเนี่ยเรียนเพราะว่าพ่อแม่สั่ง เรียนเพราะว่า ครูสั่งลองเลือกเองครับที่เราจะตั้งใจเรียน การบ้านที่อยู่ตรงหน้าเราจะทำเอง คำสั่งที่หัวหน้างานสั่งมาจะเป็นเราที่สั่งตนเอง เป็นเราที่เลือกเองครับพลังของการเลือกเองเนี่ยจะนำไปสู่การที่เราพัฒนาเป้าหมายได้ดีมากอันนี้สำคัญมากๆครับ จุดที่2ครับ ที่จะเป็นนิสัยคุณสมบัติที่ดีนะครับไอ้การเลือกเองสำคัญมากนะครับเลือกเองในสิ่งที่ดีอะเลือกเองที่แบบเบื่องานจังเลยอะเบื่อที่ทำงานจังเลยเลือกเองที่จะรักรู้สึกดีกับตึกนั้น กับคนเพื่อนร่วมงานไม่ใช่อยู่ดีเห็นหน้าคนเพื่อนร่วมงานใครก็ไม่รู้แต่เลือกเองที่จะมองว่าเป็นญาติเป็นคนที่รักกันไปข้อ2เลยครับนะครับลองออกแบบเองนะครับข้อที่2ก็คือคนเราบอกสอนตนเองได้ครับนี่เราทำพลาดมาเราจะแก้ไขนี่เราทำดีแล้วเราจะทำให้ดียิ่งขึ้นการให้กำลังใจตนเองการเตือนตนเองฟังตนเองนะครับ บอกสอนตนเองว่าจะรออะไรล่ะ เราต้องสู้นะเพื่อชีวิตเราเองนะ นะครับทั้งหมดครับมันมีอะไรนะมีแค่6วิดีโอหลักนะครับอยากให้ไปดูจริงๆนะครับแล้วก็6ชุดซึ่งเป็นจุดใหญ่5ชุดครับ5จุดใหญ่เนี่ย มีแค่5ชุด ผมก็อยากให้ไปดูวิดีโอผมมาแหละแต่มาถึงตรงนี้เนี่ยพวกเราสามารถหยิบกระดาษปากกามาบอกสอนตนเองมาออกแบบเองคนที่บอกสอนตนเองทุกวันเนี่ย มันจะย่อมดียิ่งขึ้นครับ โอ้โหแต่ถามว่าผมทำวิดีโอนี้ไปเพื่ออะไร ผมทำวิดีโอไว้เพื่อที่จะ มันเหมือนกับหลายหัวดีกว่าหัวเดียวอ่ะผมอยากรวมทีมครับคนที่จ้องจะดีต่อกันจากนั้นเนี่ยมาร่วมบอกสอนพวกเรากันเองเนี่ยกันและกันเองเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นพลังตรงนี้เยอะมากนะครับ เป็นนิสัยเป็นคุณสมบัติ ที่จะไปถึงเป้าหมายเป็นคนที่มีจุดหมายมีเป้าหมายที่ยอดเยี่ยมได้ง่ายต่อไปครับ รู้เองครับ ฝึกนิสัยการรู้ได้เองครับเราอ่านหนังสือไม่ใช่ความรู้มันอยู่ในหนังสือแต่แปลงมาเป็นของตัวเราเองทำให้เกิดการรู้เองซึ่งคุณสมบัติตรงนี้นะครับคนที่ไปฝึกที่ผมบอกตั้งแต่วิดีโออื่นๆธรรมะ4ขั้นนะครับไปลองดูนะครับแล้วก็การที่เราเลือกปักหลักที่จะมีอารมณ์ดีมีความสดชื่นแจ่มใสให้มีพลังยิ่งยิ่งขึ้นให้มันชัดเจนยิ่งยิ่งขึ้น คนที่ฝึก ที่ไม่งงอ่ะตรงหน้านี้ฉันกำลังนั่ง ฉันกำลังจะคุยกับญาติของฉันเพื่อที่จะนำไปสู่การร่วมพัฒนา สิ่งดีๆให้มันยั่งยืนเป็นรางวัลของพวกเรา นะครับ อยากให้ไปลองครับถามใจตัวเองครับว่า สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดนะครับมันเหมือนกล้ามเนื้อที่เราสร้างมันขึ้นมาเอง ก็จะบอกอีก5ข้อแล้วกันนะครับเพื่อให้พวกเราเนี่ย ไปลองพิจารณา อยากให้ลองว่าการที่บางครั้งเราไม่มีเป้าหมายเนี่ยมันทำให้เราไปเผลอไปติดไปหลงในสิ่งที่ไม่ดีมันเหมือนกับเด็กคนหนึ่งซึ่งบอกว่าจะเป็นหมอ ย่อมยากที่เขาจะไปติดเกมแต่เด็กคนหนึ่งที่ไปเรื่อยบางครั้งมันเผลอติดเกมไปแล้วอะ เผลอที่จะ เกลียดการเรียนไปแล้วอะ โอ้โหมันจะเกิดอะไรขึ้นครับไปนึกเองครับต่อไปครับข้อที่2ที่อยากจะบอกก็คือ เราสามารถพัฒนาความอยากคือเป้าหมายเนี่ยสามารถพัฒนาได้จากความอยาก การที่เราไปจงใจพัฒนาความอยากให้ดียิ่งขึ้นย่อมมีโอกาสที่จะกลายเป็นความฝันความฝันเสร็จออกแบบเลือกมาเป็นเป้าหมายจากนั้นครับเป้าหมายบางอย่างมันสูงเกินไปลองลดมาลองขีดมาว่าเราจะไปเชียงใหม่ เปลี่ยนมาเป็นก้าวออกจากบ้านก่อนดีไหม เป้าหมายที่เราเอื้อมถึงครับแล้วเราเต็มที่กับมันแปลงฝันใหญ่เนี่ยให้มาเป็นตัวเลือกตรงหน้า ทำให้การโฟกัสตัวเลือกเนี่ยดียิ่งขึ้นทำให้เราคว้าตัวเลือกได้ดียิ่งขึ้นอย่างวันนี้เนี่ยแน่นอนผมฝันว่าในอนาคตจะมีพี่ๆที่ใจบุญเนี่ย มาร่วมสร้างการพัฒนาที่ยั่งยืนด้วยการสร้างเครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผลนำไปสู่การพัฒนาทั้งปวงก่อนแต่วันนี้เนี่ยผมไม่เก่งการอัดวิดีโอผมพูดไม่เก่ง แต่มันก็คือก้าวแรกที่ผมทำได้ที่ผมบอกได้ขอให้เห็นใจครับที่ผมกดส่งต่อวิดีโอในชุดเปิดรับเนี่ยในทุกๆวัน สาเหตุก็เพื่อให้ญาติเนี่ย บางคนที่สนใจจริงๆได้มาดูตรงนี้ อย่าไปมองว่ามันส่งวิดีโอซ้ำๆพี่ให้เห็นใจผมเพราะว่า คือผมหวังพึ่งพาฝากเนื้อฝากตัวให้กับคนที่ พัฒนาตนเองได้เป็นคนที่เก่งดีและใจบุญจริงๆอ่ะยิ่งคนเก่งดีและใจบุญเกิดขึ้นในประเทศไทยเท่าไหร่เนี่ย ยิ่งดีพี่มีคนเก่งหลายๆคน ที่สร้างการค้า แล้วกลายเป็นการเอาเปรียบกลายเป็นผลเสียแต่เมื่อเป็นคนเก่งดีและใจบุญเนี่ยโอ้โหพี่ครับ แค่น้องดามไปไหว้เนี่ยพี่ๆก็อาจจะเลี้ยงข้าวแล้วก็ได้ง่ายๆครับพี่ครับต่อไปครับข้อ4ครับ มันคือการปักหมุดกลุยทางสู่เป้าหมาย คือเรามีเป้าหมายรู้แล้วว่าเป้าหมายเนี่ยมันไกลใช่ไหมเราทำมันเป็นขั้นๆพี่แล้วเราก้าวไปทีละขั้น ลองนึกดูครับ ปักหมุดกลุยทางสู่เป้าหมาย มันติดขัดอ่ะพูดง่ายๆการที่เราจะไปสู่เป้าหมายได้มีจุดติดขัดแต่เราแก้ไปทีละจุดไปทีละปมครับท้ายสุดเนี่ยความสามารถในการสร้างทางสู่เป้าหมายของเราเนี่ยจะเพิ่มพูนขึ้นโอ้โหสุดยอดครับแต่ที่ผมทำวิดีโอทั้งหมดครับ อยากให้พวกเราถามใจตนเองครับ ดามเนี่ย ถามว่าจริงๆแล้วมีเป้าหมายไหมถ้าเป็นส่วนตัวก็คือไม่ตกนรกครับแล้วไม่มีศัตรูครับ แต่ถ้า ความฝันจริงๆของผมก็คือ ผมอยาก จะเจอครับเจอคนที่จะมาร่วมพัฒนาเป้าหมาย ให้เป็นเป้าหมายดีๆของพวกเรา การมีเป้าหมายของพวกเราเนี่ยเป็นรสชาติหนึ่งซึ่งแบบ พี่ อยากให้ถามใจตนเอง ว่ามันจะดีมากแค่ไหนครับการที่เราเนี่ย มันมีเป้าหมายร่วมกันกับบางคนไม่ต้องกับผมนะกับบางคนนะการที่สามีภรรยาจะเป็นคนที่มีเป้าหมายร่วมของพวกเราการที่ครอบครัวหนึ่งจะมีเป้าหมายร่วมกันการที่หน่วยงานหนึ่งจะมีเป้าหมายร่วมกันจริงๆการที่ประเทศไทยจะมีเป้าหมายชุดหนึ่งร่วมกันจริงๆซึ่งรองรับ ความอยากความต้องการกับความฝันของหลายๆคนโอ้โห มันจะดีแค่ไหนกันครับ จะเกิดขึ้นได้ครับ แค่ กดส่งต่อวิดีโอนี้แต่คนที่รับวิดีโอนี้ดูมาถึงตรงนี้ก็ขอให้เข้าใจว่า ต้องดูวิดีโออื่นด้วยถึงจะเข้าใจภาพรวม ของการพัฒนาที่ยั่งยืนและ วัตถุดิบสำหรับการพัฒนาที่ยั่งยืนช่องทางสำหรับการพัฒนาที่ยั่งยืนอยู่ในใจพวกเราทุกคนเจาะมันดูถามมันดูขอบพระคุณจริงๆครับ